สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กลุ่มของพวกเรามีเรื่องที่สำคัญและใกล้ตัวมากๆมาฝากนั่นก็คือ วิธีการป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ ที่หลายๆ คนอาจจะยังไม่รู้หรือจะยังมองข้ามกันไป จะมีอะไรกันบ้างไปทำความเข้าใจกันเลยค่ะ โรคติดต่อหมายถึงโรคที่ทำให้เกิดอาการป่วยในคนคนหนึ่งแล้ว ยังสามารถแพร่ติดต่อไปยังคนอีกคนหนึ่งได้ จนทำให้เกิดโรคนั้นเป็นวงกว้าง นอกจากโรคจะสามารถแพร่ติดต่อจากคนสู่คนได้ ยังมีโรคที่สามารถติดต่อจากสัตว์สู่คนได้ ยกตัวอย่างเช่น โรคฉี่หนู โรคพิษสุนัขบ้า โรคเอดส์ เป็นต้นค่ะ
โรคเอดส์เกิดจากอะไร โรคเอดส์เกิดจากการติดเชื้อไวรัส เอช ไอ วี ก่อให้เกิดสภาวะภูมิคุ้มกันบกพร่องในมนุษย์ ทำให้ร่างกายต่อสู้กับโรคต่างๆไม่ได้ และก่อให้เกิดโรคแทรกซ้อน หรือโรคติดเชื้อขั้นรุนแรง โดยผ่านการมีเพศสัมพันธ์ การใช้เข็มฉีดยาร่วมกัน การให้เลือด และการปลูกถ่ายอวัยวะ เป็นต้นค่ะ
ระยะการติดเชื้อ เอช ไอ วี ระยะที่หนึ่ง เป็นช่วงระยะประมาณ สองถึงหก สัปดาห์ อาจพบอาการมีไข้ ปวดกล้ามเนื้อ อ่อนเพลีย อาจมีต่อมน้ำเหลืองโตบริเวณคอ รักแร้ และอื่นๆ อาการจะหายไปเมื่อระดับแอนติบอดีต่อเชื้อ เอช ไอ วี เริ่มสูงขึ้น ในระยะนี้จะตรวจไม่พบแอนติ เอช ไอ วี ในเลือด ระยะที่สอง เป็นระยะติดเชื้อที่ไม่ปรากฏอาการ แต่ผลการตรวจเลือดและน้ำลายให้ผลเป็นบวกต่อแอนติ เอช ไอ วี ระยะมีอาการของโรคเอดส์ อาจเริ่มมีอาการติดเชื้อในช่องปากและลำคอ ต่อมน้ำเหลืองโตบริเวณรักแร้ คอขาหนีบ งูสวัด และแผลลุกลามมีอาการเรื้อรังต่างๆ เช่น อุจจาระร่วง มีไข้ไม่ทราบสาเหตุ น้ำหนักลด มักมีอาการเรื้อรังเกินหนึ่งเดือน รวมทั้งหลอดเยื่อหุ้มสมองอักเสบจากเชื้อรา เป็นต้น ขั้นนี้เรียกว่ามีอาการเอดส์ค่ะ
หนึ่ง ควรไปพบแพทย์เพื่อรับการตรวจวินิจฉัย ทั้งผู้ติดเชื้อและคู่เพศสัมพันธ์ สอง ควรใช้ยาอย่างระมัดระวัง ไม่ควรซื้อยารับประทานเอง สาม ควรขอรับการให้คำปรึกษาเรื่องโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ เพื่อจะได้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม หรือติดต่อสายด่วนปรึกษาโรคเอดส์ โดย หนึ่งหกหกสาม
แนวทางการป้องกัน หนึ่ง ใช้ถุงยางอนามัยทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์ สอง ไม่ควรมีเพศสัมพันธ์กับหญิงชายขายบริการ หรือเปลี่ยนคู่นอนบ่อยๆ สาม พาตนเองและคู่เพศสัมพันธ์เข้ารับการตรวจหาโรคก่อนใช้ชีวิตคู่ สี่ มีทักษะการปฏิเสธ รู้เท่าทัน และการเอาตัวรอดจากสถานการณ์เสี่ยง ห้า รักษาความสะอาด สุขวิทยาส่วนบุคคล และอวัยวะเพศอย่างสม่ำเสมอ
สุดท้ายนี้ก็ขอเชิญชวนนิสิตมหาวิทยาลัยมหาสารคามทุกคน ทั้งที่มีความเสี่ยงและไม่มีความเสี่ยง ป้องกันตนเองทุกครั้งขณะมีเพศสัมพันธ์และเข้ารับการตรวจสุขภาพประจำปี เพื่อไม่ให้เกิดผลเสียต่อตนเองและผู้อื่นค่ะ